ริงยังไงมันก็เป็นของจริง จริงยังไงมันก็เป็นของจริง
แม่นก ไปก๊อปปี้คำพูดของครูปรีชามาทำไม ครูปรีชาอยู่ในคุกแล้ว หลวงพ่อท้าฝากทนายไปอ่ะ นั่งสมาธิ2 ชั่วโมงตั้งเวลาไว้ น้องไน อาจารย์ไนอนาคามีมา คุณพ่อนับ1 ถึง 10 ฌาน 4เชิญ แม่นก ของจริงคือของจริงมา2 ชั่วโมงจบ เอาสื่อมา เป็นพยานไลฟ์สด2 ชั่วโมงจบเลย ว่าของจริงเป็นของจริงหรือเปล่า นะ พระพุทธเจ้าไม่เคยแพ้นะ ไม่เคยปฏิเสธ การท้าทาย ส่งพระสารีบุตรไปก็ชนะส่งพระโมคคัลลานะไปก็ชนะ ศาสนาในสมัยนั้นนะมันมีอาจารย์6อยู่เนี่ย แพ้ราบคาบ ถ้าของจริงแล้วกลัวอะไร หลวงพ่อแพ้หลวงพ่อสมัครเป็นลูกศิษย์เลย ให้อาจารย์น้องไนท์เป็นอาจารย์จิ้มหน้าผากเลย ฝึกแบบน้องไนท์เลย แต่ถ้าคุณแพ้ คุณลบคลิปขยะของคุณทั้งหมด แล้วบอกสื่อว่าที่คุณทำอ่ะมันไม่จริง ขอโทษต่อชาวพุทธ ง่ายๆ2 ชั่วโมงจบ สื่อเป็นพยาน ชาวพุทธก็อยากจะดูกันนะ ใครๆก็อยากจะดูกันทั้งนั้นนะ ตั้งเวลาแค่2 ชั่วโมงเองจบเลยง่ายๆ ถ้าของจริงคือของจริงนะ